นี่คือขั้นตอนเอ็กซเรย์นะครับพี่น้อง ก่อนที่จะทำการข้ามด่านต้องทำการเอ็กซเรย์ก่อนครับ เพิ่นจะเอ็กซเรย์ว่ามีสิ่งแปลกปลอมในรถเราไหม เพิ่นถึงจะให้ข้ามด่านนะครับ หลังจากเอ็กซเรย์เสร็จเพิ่นก็จะเอาเอกสารไปเฮ็ด เดี๋ยวชิปปิ้งเพิ่นจะเป็นคนจัดการเนาะ พวกเรื่องเอกสาร เฮามีหน้าที่ขับอย่างเดียวครับผม สามารถติดต่อจ้างเข้ามาได้นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจจ้างบริษัทของผมครับผม ติดต่อเข้ามาได้ครับ สามารถเอาของข้ามด่านได้ เป็นพวกสินค้าข้าม หรือว่าจะเป็นสินค้าข้ามออกมาได้เนาะครับผมเนาะ ติดต่อคอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม ถ้าสนใจเอาสินค้าข้าม ตอนนี้บ่าวอิดอยู่ที่ด่านศุลกากรช่องเม็กครับผม จังหวัดอุบลราชธานี มื้อนี้รถบ่หลายปานใดครับผม มาพี่น้องมา พาไปเบิ่งขั้นตอนการลงน้ำปลาครับผม ว่าเขาลงจั่งใด พี่น้องมา โอเค เห็นบ่ครับ นี่ เพิ่นก็จะใส่คนเรียงแบบนี้นะครับ นี่ ใส่คนเรียงแบบนี้ครับผม นี่พี่น้อง เห็นบ่ อ่ะ บ่าวอิดพาไปเบิ่งรถเพิ่นครับผม พาไปดูรถลาว รถลาว นี่คือรถลาวของเรา คันที่มาใส่นะครับ คันที่มาใส่น้ำปลาของบ่าวอิด อ่ะ พาเบิ่งคักๆ ครับผม รถลาวเพิ่นงามบ่ นี่ เห็นบ่ครับ เห็นชัดบ่ แจ่มบ่ครับ รถลาว มาดูล้อครับผม ว่ามีกี่ล้อ โอ้ บ่ธรรมดาเลยฮะ มีกี่ล้อ ตัวแม่ 12 ล้อครับผม ตัวแม่ 12 ล้อ นี่รถบ่าวอิดใส่คันนี่ครับผม ใส่ตัวลูกมัน โอ้ ตัวหางเพิ่น หางเพิ่นนี่จักล้อนี่ 20 ล้อป่ะครับหาง บ่าวอิดสินับไปเบิ่งครับผม อันนี้แปดครับผม แปด แปดแล้ว เดี๋ยวตัวนี้ สอง สี่ หก หกล้อ หกล้อ 10 ล้อ อ้าว นับผิด โอ้ย นับผิด <laughs> นับผิดพี่น้อง นับผิด นับผิด เอาใหม่ เอาใหม่ครับ ข้าง ตัวหลังนี่ 12 ล้อครับผม 12 ล้อ ตัวหลัง 12 ล้อ แล้วตัวนี้แปดล้อ เป็น 20 ล้อครับผม โอ้ เปลี่ยนยางเทื่อหนึ่งนี่พออยู่นี่พี่น้อง หนึ่งพ่วงผมนี่ ใส่ตัวลูกเพิ่นคันเดียวกลับเลยนะครับ ไป บ่าวอิดพาไปเบิ่ง มาดูรถหล่อเราครับผม รถหล่อของเรา โอเค เห็นรถหล่อเฮาบ่ครับผม กำลังลงสินค้าที่ฝั่งลาวครับผม นี่ โอเคครับผม คลิปนี้บ่าวอีกก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ